อาจารย์โอฬาร ถิ่นบางเตียวครับคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ครับ อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์โอฬารครับ
สวัสดีครับพี่ประจักษ์ครับสวัสดีครับคุณสุรชัยครับสวัสดี
ครับอาจารย์เป็นไปตามที่คาดหมายหรือว่าผิดคาดในมุมของอาจารย์ครับที่ทางสตง.พังงาดขึ้นมาครองอันดับหนึ่งองค์กร
ทุกท่านนะครับ
อิสระที่มีความโปร่งใสที่สุดในปี 2568 อาจารย์
มันไม่ผิดความคาดหมายนะครับพี่ประจักษ์ครับเพราะว่าไอ้กลไกการประเมินนะครับของหน่วยงานภาครัฐนะครับมันก็มีกลไกการประเมินปกตินะครับแล้วก็มักจะผ่านทุกหน่วยงานนะครับเพราะว่ามันเป็น KPI เพื่อที่จะเอาไว้เลื่อนขั้นเงินเดือน เอาไว้เพื่อที่จะเป็นพยานหลักฐานว่านะครับหน่วยงานภาครัฐเหล่านั้นได้ทำงานนะครับสอดคล้องกับนโยบายสอดคล้องกับภารกิจ ซึ่งทั้งหมดนะครับมันจะอยู่ตรงข้ามกับนะครับการรับรู้ของประชาชน ทุกองค์กรภาครัฐครับนะครับ
ครับ
คุณประจักษ์คุณวิชัยครับเป็นอย่างนี้หมดครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษานะครับหน่วยงานองค์กรอิสระองค์กรปกครองท้องถิ่นมีการประเมินผลหมดครับและ 100% จะอยู่ในระดับที่ประมาณ
ครับ
95 ขึ้นไป
อ๋อ
อืม
การที่ได้แบบนี้จะทำให้หน่วยงานทั้งหมดนะครับบุคลากรจะได้นะครับเลื่อนขั้นเงินเดือนจะได้โบนัสนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมันเป็นวิธีการทำมาหากินกันของระบบราชการไทยครับแต่มันไม่ได้มีผลในความรู้สึกของประชาชนจริงๆหรอกครับที่เห็นว่าองค์กรเหล่านั้นมีปัญหาอย่างเช่นสตง.ก็ดีสถาบันการศึกษาก็ดีรวมไปถึงองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ดีอันนี้มันเป็นวิธีการนะครับการประเมินเพื่อไว้นะครับตบตาหรือว่าไว้ทำมาหากินนะครับประการต่อมานะครับอันนี้ที่น่าสนใจก็คือผลการประเมินของสตง.แต่ผมเชื่อว่ามันค้านความรู้สึกคนทั้งประเทศเพราะมันเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับกรณีตึกสตง.ถล่มแล้วเราเห็นความไม่ตรงมาไม่ตรงไปตรงมาการปกปิดข้อมูลนะครับความโปร่งใสเขาไม่ได้เอาสิ่งนี้เป็นตัวประเมินครับเขาเอาเอกสารและเข้าเวลาประเมินเขาก็จะเชิญคนนะครับถึงแม้จะอ้างว่านะครับคนจำนวนมากนะแต่ก็จะมีวิธีการในการทำให้ว่าสิ่งที่ประเมินนั้นนะครับก็ผ่านฉลุยนะครับทุกรายประเด็น
อ๋อเหรอครับ ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ถ้าฟังจากที่อาจารย์ว่านี่คือไม่ได้ผิดไปจากความคาดหมายเพราะวิธีการอย่างที่อาจารย์เรียนไปเมื่อสักครู่อาจารย์ครับถ้าให้อาจารย์ฉายภาพให้เห็นนิดนึงว่าเขาเลือกกันยังไงครับอาจารย์วิธีการเลือกเอาเสียงของใครยังไงมีวิธีการเปิดช่องทางยังไงทำไมประชาชนไม่มีส่วนร่วมอาจารย์ครับ
คือมันมีนะฮะแต่เวลาเขาสกัดเนี่ยนะครับเขาจะสกัดเฉพาะในส่วนที่มันออกตัวสูงๆนะครับ ก็คือเวลาคำว่า3ส่วนนะครับถ้าเราดูหลักการนะครับคือมันเป็นระบบเกาหลังนะครับ
ครับ
ระบบนี้เป็นระบบเกาหลังนะฮะหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือปปช.ถูกไหมแล้วก็ปปช.เองก็เป็นหน่วยงานองค์กรอิสระทำทีว่านะครับตัวเองเป็นหน้าที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบประเมินผลคุณธรรมและความโปร่งใส
ครับ
ในการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐนะครับผลัดกันเกาหลังเพื่อที่จะให้องค์กรทั้งหมดเห็นว่าที่มาขององค์กรก็ดีตัวองค์กรก็ดีไม่ว่าจะเป็นปปช.สตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกสม.ผ่านฉลุยเพื่อที่จะไปยืนยันว่านี่ไงการได้มาขององค์กรเหล่านี้ถึงแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์จะดูสิการทำงานของพวกเขาทั้งหมดเนี่ยผ่านฉลุยหมด
ครับอาจารย์
มันเป็นระบบเกาหลังเพื่อที่จะเห็นว่าตั้งแต่ต้นน้ำนะครับกลางน้ำปลายน้ำนั้นไม่มีอะไรเลยที่มีนะครับเรื่องของความไม่ชอบมาพากลเรื่องของความไม่มีคุณธรรมหรือว่าเรื่องของการคอร์รัปชัน
อืม ครับ
แล้วการประเมินนะครับก็จะมีการประเมินอยู่นะครับ3ด้านก็คือภายในก็คือบุคคลภายในครับ บุคคลภายในนี่นะครับถามว่าไม่มีใครที่จะไม่บอกให้ว่าองค์กรตัวเองนะครับแย่หรอกครับ
ครับ
ครับ
บางครั้งส่วนองค์กรภายในจะอาจจะเป็นสัดส่วนมากกว่านะครับผู้ที่มาใช้บริการด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ครับ
ถ้าถามว่าผู้ที่มาใช้บริการในองค์กรอิสระเหล่านี้สัดส่วนจำนวนประชากรเนี่ย มันมากหรือน้อยที่เข้าไปติดต่อกับหน่วยงานเหล่านี้ นะครับและทำการเปิดเผยข้อมูลเขาก็เปิดเผยตามหลักระเบียบวิธีการทางราชการนะครับถ้าเราดูนะหลายๆอย่างเนี่ยเราขอข้อมูลแทบไม่ได้เลยแต่มันมีเงื่อนไขก็คือผู้เราแปะเอาไว้ที่นะครับทางหน้าสำนักงานหรือว่านะครับโชว์ไว้ที่เว็บไซต์ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยข้อมูลแล้ว
อืม อืม
ทั้งหมดก็ผ่านฉลุยนะครับซึ่งอันนี้ที่ผมคิดว่ามันเป็นตลกร้ายของสังคมไทย
ครับ
นะฮะหน่วยงานราชการทุกหน่วยผ่านการประเมินในระดับ A บวกทั้งสิ้นผู้บริหารบุคลากรนะครับเงินเดือนสูงขึ้นแต่ในการรับรู้นะครับรูปธรรมของปัญหาเหล่านั้นก็เต็มไปด้วยปัญหาทุกนะครับส่วนของระบบราชการไทย
อืม
ครับ
ครับ
อาจารย์ผมเพิ่งรู้จากอาจารย์นะว่าผลการประเมินแบบนี้มันช่วยยกระดับค่าตอบแทนด้วยมันขึ้นเยอะไหมครับการประเมินแบบนี้ช่วยให้ค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมขนาดไหนครับ
คือมันก็ได้ขึ้นตามอัตราส่วนนะ
ครับ
ขึ้นตามอัตราส่วนอย่างเช่นหน่วยงานการศึกษานะครับที่พวกผมสังกัดเห็นว่าจะมีการขึ้น
ครับ
3-4% นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดการประเมินผลดีเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นะครับในการให้ค่าตอบแทนนะครับของผู้บริหารนะครับของใครต่อใครนะครับซึ่งอันนี้นะครับหรือในองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยถ้าเกิดว่านะครับมันมีการทำนะครับผลประเมินความพึงพอใจประชาชนพึงพอใจต่อการใช้บริการขององค์กรปกครองท้องถิ่นเกิน 80-90% ก็จะมีโบนัส
ครับ
นะฮะ
โบนัสด้วย
เอาเงินภาษีประชาชนไปมีโบนัสด้วยครับ
ครับ
ครับ
แต่เราก็รู้นะครับว่าจริงๆแล้วมันคุยกันนอกรอบกันทั้งนั้นว่า ช่วยหน่อยนะขอให้ประเมิน 80-90 นะมันเป็นการสมประโยชน์กันนะครับในนามของประสิทธิภาพในการให้บริการของหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆคือต้มกันนะครับ ระบบราชการต้มกินนะหลอกต้ม
อืม
เออ
ประชาชนทั้งประเทศนะครับ
ครับ
อาจารย์แบบนี้มันก็ทุจริตในแง่หนึ่งสิครับ
แต่พวกเราก็อยู่ในครับ
อืม
ผมฟัง <chuckles>
มันก็จะมองอย่างนั้นก็ได้คืออย่างเช่นพวกผมอยู่ในวงการการศึกษาเนี่ยมันก็มีการประเมินผลคุณภาพการศึกษาทุกปี
เออ ครับ
ประเมินผลและใช้เวลาใช้ทรัพยากรเยอะมากที่เมคข้อมูลกันนะครับ
ครับ
อืม
เพื่อให้บอกว่าคุณภาพการศึกษาเราผ่าน แต่คุณประจักษ์คุณอูชัยดูสิฮะถ้าคุณภาพการศึกษาเรานะครับเป็นอย่างนี้จริงสภาพประเทศเราไม่อยู่อย่างนี้หรอกครับ
ครับ
เห็นไหมฮะเรา
อืม
อืม
มีการประกันการศึกษาเหมือนกันเหมือนกับที่นะฮะสตง.ปปช.ทำเนี่ยไม่แตกต่างกันอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นวิธีการทำมาหากินของระบบราชการไทยในนามการปฏิรูประบบราชการ
โอ้ ครับอาจารย์ อาจารย์ในเมื่อผลมันออกมาแบบนี้ มีที่มาที่ไปซึ่งมันก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมผลัดกันเกาหลังอย่างที่อาจารย์ว่า ถามอาจารย์บอกว่าแล้วอย่างนี้ประชาชนจะได้อะไรประเทศไทยจะได้อะไรครับอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ประชาชนไม่ได้อะไรครับ
ครับอาจารย์คือทุกปีเนี่ยก็จะมี TI ใช่ไหมครับอาจารย์ก็คือองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรระดับนานาชาติที่จะมีการจัดลำดับความโปร่งใสของประเทศ
ครับ
เราได้อะไรอาจารย์ประเทศได้อะไรครับอาจารย์ครับ
มันย้อนแย้งครับพี่ประจักษ์ครับถูกไหม คืออันดับแรกคือมันย้อนแย้งถ้าเราดูนะครับองค์กรนะครับระหว่างประเทศประเมินผลเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยการปกครองท้องถิ่นระบบราชการองค์กรอิสระเรารั้งท้ายตลอดนะ แต่เวลาประเมินกันเองภายในเรานะครับขึ้นอันดับต้นๆตลอดนะฮะ
ครับ
อืม
มันเกิดสภาวะความย้อนแย้งกันในเชิงหลักการการประเมิน และถามว่าสังคมไทยได้อะไรสังคมไทยนะไม่ได้อะไรเลยจากวิธีการบริหารราชการ
ครับ
และการประเมินที่ไร้สาระแบบนี้สิ้นเปลืองทั้งงบประมาณสิ้นเปลืองทั้งเวลาสิ้นเปลืองทั้งบุคลากรสิ้นเปลืองนะครับทรัพยากรที่เป็นภาษี
อืม
100% ของประชาชนที่ถูกตัดแบ่งให้กับนะกลุ่มคนที่อุปโลกตัวเองว่าเป็นคนที่ทำหน้าที่ประเมิน
ครับ
ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนี่คือส่วนที่สังคมต้องเสียประชาชนเองทำอะไรได้บ้างประชาชนเองถ้ารู้สึกว่าไอกระบวนการเหล่านี้ไม่ถูกไม่ต้องก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา
ครับ
วิพากษ์วิจารณ์ในฐานะกัลยาณมิตรที่อยากจะเห็นกระบวนการของระบบราชการสตง.ปปช.กกต.สถาบันการศึกษาหน่วยงานองค์กรปกครองท้องถิ่นและกลไกราชการทั้งหมดนะครับให้อยู่ในร่องในรอยวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้เพื่อเห็นว่าอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้
อืม ครับ
เราประเมินเสียค่าใช้จ่ายเสียเงินเสียทองเสียภาษีและประเทศก็อยู่ที่เดิมการศึกษาอยู่ที่เดิมองค์กรปกครองท้องถิ่นอยู่ที่เดิม
อืม
ครับ
องค์กรอิสระอยู่ที่เดิมแล้วผลออกมาก็นะครับทำให้คนรู้สึกสิ้นหวังกับระบบราชการก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์
อืม
อาจารย์พูดถึงเรื่องการ
นะครับในขณะเดียวกันครับ
วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอย่างประชาชนอยากไปวิจารณ์สตงปรากฏว่าเข้าไปในเพจปิดคอมเมนต์แล้วนะครับ หลังๆเริ่มมีอย่างนี้นะ
นั่นครับเห็นไหมฮะ นี่ครับคือสิ่งที่เราคือไปเอาเข้าจริงๆแล้วหน่วยงานเหล่านี้ที่จริงแล้วถ้าเรายืนยันว่าประเทศเราเป็นประชาธิปไตย
ครับ
สตง.ปปช.คือใครก็ตามแต่ต้องกล้าที่จะรับ
ครับ
อืม
ฟังการวิพากษ์วิจารณ์เพราะผมเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากต้องการวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่เขาเป็นคนจ่ายภาษีให้เงินเดือนกับบุคลากรผู้ทรงเกียรติเหล่านั้นเขามีสิทธิ์ที่จะท้วงติงถึงความไม่ชอบมาพากลเขามีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามว่าทำไมตอนที่ตึกถล่มคุณไม่เปิดเผยคุณไม่ให้ข้อมูลนะครับคุณไม่ตอบคำถามแต่อยู่ๆพอวันนี้ปั๊บหลักการ3ข้อคุณผ่านฉลุย
ครับ
อืม
อืมครับ อาจารย์ครับถ้ายังเป็นไปในลักษณะของการผลัดกันเกาหลังอยู่อย่างนี้ครับอาจารย์แล้วก็ถือได้ว่านี่เป็นการสนองตอบนโยบายของรัฐบาล อาจารย์ครับเราจะทำยังไงประชาชนโดยทั่วไปจะทำยังไงพรรคการเมืองมีไหมครับที่พยายามที่จะชูแนวนโยบายที่มันสวนทางกับวิธีการปฏิบัติแบบผลัดกันเกาหลังแบบนี้อาจารย์
คือมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะถ้าพรรคการเมืองไหนไม่ตามเรื่องนี้นะจะไม่ทันกลุ่มข้าราชการที่ชงเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
อืม
จะต้องมีพรรคการเมืองที่เห็นระบบปัญหาความล้มเหลวของระบบราชการ
ครับ
แล้วก็ตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมีคณะทำงานติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เห็นว่าระบบราชการเรามีปัญหาอะไรนะครับในสถานการณ์ตอนนี้นะครับแล้วก็ต้องทำเรื่องนี้ระยะยาวแต่อย่างที่บอกตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์มันผิดปกติพรรคการเมืองเองก็จ้องที่จะยังไงรักษาตำแหน่งสสเองก็ต้องที่จะเร่ขายตัวคือทุกคนเนี่ยไปเห็นผลประโยชน์ระยะสั้นแต่ไม่ได้ทำหน้าที่ที่เป็นหลักเป็นการของประเทศอย่างจริงๆจังๆ
ครับ ครับ
พอเป็นเช่นนั้นปั๊บกลไกราชการก็ดำเนินไปสู่ภาวะปกติพี่ประจักษ์ครับคุณวรชัยครับผลออกมาแบบนี้เราเห็นท่าทีรัฐบาลหรือยัง
ครับ
เราเห็นท่าทีสสหรือยังเราเห็นท่าทีพรรคการเมืองหรือยังเห็นไหมทั้ง
อืม
อืม
ที่เป็นเรื่องที่เรื่องนี้ผมคิดว่ารัฐบาลเองต้องตอบถึงแม้จะเป็นหน่วยงานอิสระแต่ต้องอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันทำไมมันย้อนแย้งกับปรากฏการณ์ที่เป็นรูปธรรม
ครับ
เราเห็นสสเราเห็นพรรคการเมืองออกมาหรือยัง
อืม
ผมเห็นรู้สึกว่าจะมีคนอยู่คนสักคนสองคนนะแต่ในภาพรวมแล้วผมรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็นิ่งเฉยต่อปัญหาก็คือไม่อยากที่จะเข้าไปนะเพราะรู้สึกว่าการเข้าไปแล้วมันมีเสียมากกว่าได้
อืม
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันปัญหานี้มันกระทบกับประชาชนทั้งประเทศในความรู้สึกถึงนะครับการทำงานขององค์กรเหล่านั้นนะฮะ
ครับจริงๆผมก็เห็นสส คนสองคนอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆนะที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับจริงๆเราควรคาดหวังว่าตัวรัฐบาลเองตัวคณะรัฐมนตรีก็ได้ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในการบริหารเขาควรจะออก
ใช่ครับ
action อะไรต่อเรื่องนี้ครับอาจารย์
คือก็อาจจะอ้างได้ว่ามันเป็นหน่วยงานอิสระ อาจเป็นหน่วยงานอิสระนะครับแต่ท่าทีในฐานะที่ดูแลภาพรวมถึงระบบราชการเนี่ยวันนี้ประชุมครม.ก็ต้องมีอะไรออกมาบ้างว่าเอ๊ะทำไมตั้งอย่างน้อยก็ตั้งคำถามก็ดีว่าเอ๊ะก่อนหน้าเนี่ยคุณมีปัญหาเยอะแยะมากมายกกต.ก็มีปัญหาเรื่องฮั้วสว
ครับ
ครับ
มีปัญหาเรื่องความล้มเหลวในการบริหารจัดการเลือกตั้ง มันตั้งคำถามได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีอำนาจโดยตรงแต่สามารถตั้งคำถามองค์กรเหล่านี้ได้ว่าคุณประเมินกันยังไงเพราะที่ผ่านมามันมีข้อครหาเยอะแยะมากมายจากสังคมแล้วอยู่ๆคะแนนนะครับมันสูงผิดปกติ
อืม
คืออย่างนี้ก็หวังใจว่านะฮะมติครม.วันนี้ประชุมกันเสร็จน่าจะมีข้อสังเกตเหล่านี้บ้าง
อืม
ครับ
นะครับ
อืม เขาอาจจะยังไม่ถึงคิวหรือเปล่าอาจารย์เพราะว่าตอนนี้ยังลุ้นกันว่า <laughs> นายกรัฐมนตรีจะรอดหรือไม่รอดวันที่ 29 สิงหาหรือการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเนี่ยคนของพรรคจะสามารถฝ่าด่านไปได้หรือเปล่าคือต้องรอคิวหลังพวกนี้มาก่อนมั้งอาจารย์ครับ
ก็เป็นไปได้ครับ ใช่ครับก็คือ จริงๆแล้วถ้ารัฐบาลนะครับรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสใหม่ก็คือแน่นอนเรื่องคุณแพทองธารนะเรื่องจะไล่จับนะฮะ คุณเต็นเนี่ยก็คือจริงๆมันก็เป็นหน้าที่แต่ตอนนี้ในสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นโอกาสในการสร้างภาพลักษณ์ทางการเมืองของรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์มากต่อผลคะแนนขององค์กรเหล่านี้ถ้ารัฐบาลนะครับให้ความสำคัญสักนิดหนึ่งนะการพูดถึงการตั้งข้อสังเกตแทนประชาชน
อืม ครับ
มันก็จะช่วยสร้างนะครับภาพลักษณ์ของรัฐบาลได้บ้างณเวลานี้ครับ
ครับอาจารย์จริงๆปีนี้สตงโดนจับตาเพราะว่าได้ที่หนึ่งแถมเพิ่งมีเหตุมาเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาเมษาที่ตึกอาคารที่เขาก่อสร้างอยู่ถล่มซึ่งอันที่จริงแล้วหน่วยงานอิสระหรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่เป็นของรัฐแล้วได้รับผลประเมินดีๆมันเยอะมากอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆส่วนใหญ่ใน90 อัพนะครับปัญหาอยู่ที่การกำหนดหลักเกณฑ์ KPI หรือปัญหาอยู่ที่การผลัดกันเกาหลังกันแน่ครับอันที่จริงที่อาจารย์ว่า
มันผัดกันเกาหลังนะครับคือระบบทั้งหมดเนี่ยมันผัดกันเกาหลังหมดเลยก็คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นระบบที่ทำให้ดูเหมือนว่ามีความโปร่งใส
ครับ ครับ
เป็นไปตามกติกานะครับมีผู้มีส่วนได้เสียคือมันทำหลักการให้มันดูดีอะครับ
ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการฮั้วกันเป็นระบบเกาหลังช่วยเหลือกัน
อืม
นะครับอย่างที่บอกถ้าเราจะเอาการประเมินจริงๆนะจะต้องให้หน่วยงานนะครับที่ไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่มาจากนะฮะเครือข่ายเดียวกันยกสายหากันคุยกันได้ล็อบบี้นะครับคนประเมินได้อันนี้ไม่ได้
ครับ
ครับ
มันต้องมาจากหน่วยงานนะฮะต่างประเทศที่เขามีความน่าเชื่อถือหรือจากสถาบันการศึกษาที่มีความน่าเชื่อถือ
อืม ครับครับเอาเลยครับอาจารย์ครับ <laughs> ดูแล้วฟังจากอาจารย์ว่าแล้ว
ครับยินดีครับผมครับ
เราคาดหวังอะไรนี่ยากเลยนะฮะอนาคตไม่รู้จะยังไง
ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์โอฬารอย่างยิ่งครับอาจารย์ขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ